สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนนอนค่ำคืนนี้ ใช่แล้วตอนนี้นะคะ เป็นเวลาดึกดื่นค่ำคืนจะตีหนึ่งแล้ว <laughs> ซึ่งพวกก็เริ่มง่วงนอนแล้วล่ะ ปกติก็นอนดึกอย่างเงี้ยแหละค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 10ตอนนี้จะเข้าวันที่ 11 แล้วสิ ตีหนึ่งกว่าแล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่ตีหนึ่งกว่า ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง <laughs> วันที่ 17 นะคะ วันศุกร์หน้า มิสเตอร์ได้จองคอนเสิร์ตเอาไว้นะคะ มีตั๋วคอนเสิร์ต ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตร็อก โปรดรู้แค่นี้แหละ แต่เป็นใครจำไม่ได้แล้วนะคะ รู้แต่ว่าเป็นนักร้องอาวุโสแล้วนะคะ มิสเตอร์เขาก็คงฮิตตั้งแต่ยังหนุ่มนั่นแหละนะ แล้ววันที่ 18 เป็นวันเสาร์พอดีนะคะ เป็นวันเกิดของมิสเตอร์นั่นเองนะ โปรดก็จัดการแจ้งทางเจ้าของ Airbnb ว่าวันที่ 17 I จะไม่อยู่นะจ๊ะ มีงานทำนะคะ <laughs> แต่ในเมื่อจะไปเที่ยวก่อนไง เพราะฉะนั้นไปเที่ยวก่อน งานไม่ทำจ้ะ <laughs> ปก็บอกมิสเตอร์ว่าทำไมเราไม่ค้างคืนสักคืนนึงล่ะ มิสเตอร์ก็บอก I ไม่อยากค้างผมก็เออไม่ค้างก็ไม่เป็นไร I คิดว่าวันเกิด you น่าจะค้างอยู่ทะเลสักคืนหนึ่ง เขาบอกว่าทะเลตอนนี้มันเย็น ถ้าไปแล้วไม่ได้ลงทะเล I ก็ไม่อยากไป ผมก็บอกก็ไม่เป็นไร ถ้าไปก็จะพาบักกี้ไปด้วย สรุปมิสเตอร์ไปจองโรงแรมจ้า ตามใจป้า มาดูกันดีกว่านะคะว่าโรงแรมเป็นยังไง ปก็มาหาข้อมูลก่อน ปจะมักดูข้อมูลโรงแรมที่พักก่อนนะคะว่าเป็นยังไง จะได้เตรียมตัวไปถ่ายทำรายการ <laughs> ให้ถูกนะคะ ทีนี้เราไปนอนค้างคืนเดียวและอย่างหนึ่งเนี่ย เราไปถึงน่าจะบ่ายๆ ผมก็บอกมิสเตอร์ว่าโอ๊ยจองโรงแรมราคานี้เนี่ย เราไปถึงเร็วหน่อย เราจะได้เดินสำรวจพื้นที่จะได้คุ้มๆ ไม่งั้นถ้าไปถึงเย็นแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นอะไรเลยแล้วโรงแรมราคาแพงไง เพราะปกติจะไม่ได้จองราคาเท่านี้นะคะ มาดูกันดีกว่านะ ก็คืออันนี้นะคะ นี่ Ocean Casino Resort ถ้าปจำไม่ผิดนะปรว่าปจำไม่ผิดอะ <laughs> จากที่ดูวิดีโอของคนอื่นนะคะ เป็นโรงแรมที่มีลูกกอล์ฟอยู่ด้านบน เฮ้ยโบทเคยเห็นว่าจำได้ มันคือโรงแรมอลังการมากเลยดูจากวิดีโอของคนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณรอดูของจริงนะว่าเป็นยังไงนะคะ คราวนี้มาดูห้องพักกันก่อนนะ ที่มิสเตอร์เขาจองไว้นะโอ๊ตเห็นแล้วล่ะว่าราคาเท่าไหร่จะลองใส่ดูก็คือ เราไปถึงวันที่ 17 แล้วเราก็กลับวันที่ 18 นะคะ คืนเดียวมีผู้ใหญ่ 2 คนแล้วเราก็คลิกที่ Book Now นะคะ ก็จะมาเจอ list ห้องนี้นะคะ อย่างอื่นยังไม่ได้ดูไม่ต้องดูละกันโอ๊ตไม่รู้ว่ามิสเตอร์เขาจองแบบอันไหนไว้จำไม่ได้ แต่จำได้แต่ราคาคือ 419 เพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่าว่ารายละเอียดเป็นยังไง 419 นี่ก็เป็น water view water view ก็คือเห็นน้ำนะคะ แล้วก็มีเตียงแยกกันนอน 2 เตียง <laughs> ไม่อยากนอนด้วยกัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจองแบบไหนไว้ เดี๋ยวเอาไว้ไปดูห้องจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคา 419 ต่อคืนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยมิสเตอร์เขาจะไม่จองราคาเท่านี้นะ แต่เขาก็เคยอัปเกรดนะ ก็แพงพอสมควรสำหรับป้าโอ๊ตนะ 419 ก็ตกหมื่นกว่า แพงอะ <laughs> แค่ร้อยกว่าเหรียญร้อยกว่าเหรียญก็ 3-4 พันก็แพงแล้วอะเขามีอะไรบ้างไม่มีอะไรนะคะ คลิกกลับคืน เขาก็คลิกดูที่ห้องดีกว่า นี่นะคะ Water View Queen Beach Queen Beds ไม่มีอะไรไม่มีรายละเอียดเลยอะหรือว่าต้องล็อกอินอะไรหรือเปล่าอ๋อต้องมีล็อกอินเข้าไปดูเรื่องโปรไม่ได้ขอล็อกอินมิเตอร์ไว้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในหน้าเว็บดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในโรงแรมนี้นะคะโอ้นี่ไง นี่คือโรงแรมที่วัดบอกนะคะ ติดทะเลเลยจ้าปนมาจะไปเที่ยวตรงนี้เมื่อตอนที่เราไปเขาดาวอยู่ปีหนึ่งนะ เราก็มองเห็นโรงแรมนี้ไกลๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้พักที่โรงแรมนี้เราพักอีกที่หนึ่งไง มันเป็นคาสิโนด้วยนะคะ มิสเตอร์บอกว่าเดี๋ยวไอก็ไปเสียเงิน <laughs> ฮารุฮาราเชียว นี่นะคะ นี่คือโรงแรมนะโอ๊ตเคยถ่ายรูปเอาไว้นะคะเอาละทุกคนพร้อมหรือยัง มาดูของจริงกันเลยนะคะ
โอ้ยลมแรงมาก ลมแรงจริงๆเลยน่ะโอ้